น้องถามว่าอุปกรณ์แบบ Slow bar ทำเมนูปั่นได้ไหม คลิปนี้สกัดด้วยเครื่อง Robot วิธีทำง่ายมาก ปะไปดูกัน เมนูปั่นสูตร Robot เฮียใช้เป็นกาแฟคั่วเข้ม 22 กรัม ที่ร้านเฮียตอนนี้เมล็ดที่ขายดีที่สุดจะเป็นเชียงรายบราซิล ลูกค้าชอบแบบหอมเข้มกลิ่นหอมแอลมอนด์ชัดๆ ละมุนตอนต้น หวานตอนท้าย ใส่แผ่นกระจายน้ำช่วยเพิ่มการสกัดน้ำร้อน 85 ml สเต็ปการกดตอนต้นเฮียจะบ่มกาแฟประมาณ 3 บาร์ จากนั้นกดต่อด้วยแรงดัน 9 บาร์จนจบ ถ้าสกัดกาแฟได้แบบนี้ชงกับเมนูไหนก็อร่อย แก้วไหนก็เข้ากัน วิธีทำความสะอาดก็ง่ายมาก สเต็ปเหมือนเครื่องชงเลย ทิ้งกากกาแฟ จากนั้นทำความสะอาดถ้วยชง เตรียมโถปั่น น้ำกาแฟที่สกัดได้ 60 นมข้นหวาน 40 ครีมแดง 60 หวานเล็กน้อย น้ำเชื่อม 10 นมสดเพิ่มความกลมกล่อม 20 ผงปั่น ครึ่งช้อนโต๊ะ การปั่นสเต็ปแรกเฮียจะเดินเครื่องแบบเบาที่สุดก่อน พอน้ำเริ่มเข้ากัน จะปรับรอบเป็นระดับกลาง เดี๋ยวเฮียเปิดฝาให้ดูนะ ถ้าสัดส่วนถูกต้อง เนื้อที่ได้จะเป็นสมูทตี้น่ากิน ค่อยๆรินกาแฟอย่างตั้งใจ ส่งกลิ่นหอมไปยั่วลูกค้า คิดถึงกาแฟหอมๆ คิดถึงร้านนัมเบอร์ 36 บ้างนะ ขายของแบบเนียนๆ ขอบคุณครับ กาแฟที่น้องถาม ถ้าอยากได้หอมแบบพรีเมียม แนะนำตัวน่านบราซิล แต่ถ้าอยากได้หอมแบบเข้มข้น แนะนำสูตรเบนบราซิลระนอง อุปกรณ์ต่างๆ ที่ร้านเฮียมีครบ พร้อมส่งเลย ขอบคุณครับ